เดิน โรตีสายไหมค่ะน่ากินมากค่ะ ของกินดูดิ หมูหวานค่ะหมูหวานแม่เล็กแปดริ้วน่ากินมาก ทุกอย่างน่ากินค่ะคนก็ อันนี้จะเป็นปลาส้ม ขอโทษค่ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นปลาส้ม ขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นปลาส้ม ขอโทษค่ะ มันเยอะอยู่ในเลือดด้วย เห็นตัวผอมๆอย่างนี้ก็ยังมี
ทำอะไรโอ้
ขนมเบื้องค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ กินอยู่นะคะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ดูกันค่ะหมูย่างเมืองตรังค่ะ น่ากินค่ะหนังกรอบๆเพื่อนๆดู
กินไม่อ่ะ <laughs>
น่ากินอยู่นะคะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ มันเยอะอยู่ในเลือดด้วย เห็นตัวผอมๆอย่างนี้ก็ยังมี
ทำอะไรโอ้
มากะลองค่ะมากะลอง นี่โรตีค่ะ
จาวานน้อยนะครับจาวานน้อยจากปัตตานีเลยนะครับแวะด่วนก่อนได้เลย
พริกแกงใต้ มาเดินห้างค่ะวันนี้หยุด แต่ก็ทำธุระจนมืดค่ำแล้วกินอยู่นะคะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ มาเดินห้างค่ะวันนี้หยุด แต่ก็ทำธุระจนมืดค่ำแล้ว อันนี้ปลาไข่น่ากินค่ะมันมีไก่ทอดด้วย แป้งใหญ่ๆ กินแป้งเยอะไม่ได้ค่ะตอนนี้ไข่ ปลาหมึกย่างด้วยค่ะปลาหมึกย่างปลาหมึกบด3 ตัว 100ดูดิ น่ากินค่ะเพื่อนๆอันนั้นตัวละ100ตัวละ800ตัวละ1,000ก็มีค่ะดูดิ หมูหวานค่ะหมูหวานแม่เล็ก8 ริ้วน่ากินมาก ทุกอย่างน่ากินค่ะคนก็ ขนมเบื้องค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ตะโก้ค่ะตะโก้ก็น่ากิน พริกแกงใต้ อันนี้น้ำพริกแม่กัญญา น่ากินค่ะ น่าดูดิ หมูหวานค่ะหมูหวานแม่เล็ก8 ริ้วน่ากินมาก ทุกอย่างน่ากินค่ะคนก็เพื่อนๆชิ้นละ30คลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ปลาไข่น่ากินค่ะแล้วมีไก่ทอดด้วย แป้งใหญ่ๆ กินแป้งเยอะไม่ได้ค่ะตอนนี้ไข่ดูกันค่ะหมูย่างเมืองตรังค่ะ น่ากินค่ะหนังกรอบกรอบเพื่อนๆดู
ร้อยจริงไหมอ่ะ <laughs> ต้องชิมเลย
น่า
เดิน
โรตีสายไหมค่ะน่ากินมากค่ะ ของกิน ดูกันค่ะหมูย่างเมืองตรังค่ะ น่ากินค่ะหนังกรอบกรอบเพื่อนๆดู
ร้อยจริงไหมอ่ะ <laughs> ต้องชิมเลย
น่า อันนี้ตะโก้ค่ะตะโก้ก็น่ากิน อันนี้ตะโก้ค่ะตะโก้ก็น่ากิน อันนี้น้ำพริกแม่กัญญา น่ากินค่ะ น่า คลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้โตเกียวเนยกรอบค่ะ ที่ดังๆนะคะ มันขายกินอยู่นะคะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ น่ากินค่ะ น่ากิน ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
ไปได้ค่ะชิมได้จ้า
เดี๋ยวเดินดูกัน ว่าเราจะกินอะไรดี แล้วค่อยมาสรุปกันค่ะว่าจะกินอะไร ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
เดิน
โรตีสายไหมค่ะ น่ากินมากค่ะ ของกิน อันนี้ตะโก้ค่ะ ตะโก้ก็น่ากิน อันนี้จะเป็นปลาส้ม ขอโทษค่ะ
กินนะ
อันนี้จะเป็นไข่ค่ะ
ฟองอะไร
เยอะ โอ้ย เราอยู่คนเดียวเนาะจะกินอะไรเยอะแยะ ซื้อไปก็กินไม่หมด เอาดีไหม
กินนะ
อันนี้จะเป็นไข่ค่ะ
ฟองอะไร
มาเดินห้างค่ะ วันนี้หยุด แต่ก็ทำธุระจนมืดค่ำแล้ว อันนี้โตเกียวเนยกรอบค่ะ ที่ดังๆนะคะ มันขายดูดิ หมูหวานค่ะ หมูหวานแม่เล็กแปดริ้วน่ากินมาก ทุกอย่างน่ากินค่ะ คนก็ดูกันค่ะ หมูย่างเมืองตรังค่ะ น่ากินค่ะ หนังกรอบกรอบเพื่อนๆดู
ก็กินไม้อ่ะ ต้องชิม
น่า ขนมเบื้องค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตะโก้ค่ะ ตะโก้ก็น่ากิน เห็นไหมคะ นี่โรตีค่ะ
ยาหวานน้อยนะครับยาหวานน้อยจากปัตตานีแล้วนะครับแวะด่วนก่อนได้เลย
มาเดินห้างค่ะวันนี้หยุด แต่ก็ทำธุระจนมืดค่ำแล้วไหมคะ
เห็นแต่ไม่รู้ นี่สิก็เดินเข้า
ลองได้นะครับชิมก่อนได้เลย
มะม่วงค่ะมะม่วงน่ากินมากเลย ก๋วยเตี๋ยว อันนี้น้ำพริกแม่กัญญา น่ากินค่ะ น่ามันเยอะอยู่ในเลือดด้วย เป็นตัวผอมๆอย่างนี้ก็ยังมี
ทำอะไรโอ้
อันนี้น้ำพริกแม่กัญญา น่ากินค่ะ น่าเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ
เดิน
โรตีสายไหมค่ะน่ากินมากค่ะ ของกิน
โอ้ยน่ารักเชียวเอาเหรอ
น่ากินมากค่ะ
วันนั้นผ่านไปแวะไป ไม่เปิดเหรอ
นั่งไม่เปิดมั่งบางทีก็
น่ากินค่ะเพื่อนๆชิ้นละ30